สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนาเรื่อง ธุดงควัตรข้อที่ สิบสอง การอยู่ตามเจ้าหน้าที่จัดให้ ธุดงควัตรข้อที่ สิบสอง การอยู่ตามเจ้าหน้าที่จัดให้ คำว่าธุดงค์แปลว่าองคุณเครื่องกำจัดกิเลส เป็นธรรมเนียมของพระผู้รักในการปฏิบัติธรรม ที่เรามักเรียกท่านว่าพระธุดงค์ โดยปกติพระธุดงค์จะออกเดินทางรอนแรมด้วยเท้าเปล่า โดยมีเพียงเครื่องอัฐบริขารติดตัวไปเท่านั้น ทั้งนี้เพื่อหาที่วิเวกสงบสงัด ทำสมาธิภาวนา เพื่อเรียนรู้วิชาชีวิต ซึ่งถือเป็นการดำเนินตามรอยบาทพระบรมศาสดา ธุดงควัตรหรือกิจที่พระธุดงค์ควรทำมีอยู่ สิบสาม ข้อด้วยกัน และสามารถเลือกปฏิบัติข้อใดข้อหนึ่งได้ตามความเหมาะสม เช่น ฉันมื้อเดียว ฉันแต่อาหารบิณฑบาต หรืออยู่อาศัยในป่าช้า เป็นต้น การสมาทานข้อปฏิบัติธุดงค์ สิบสาม ข้อนี้ ไม่จำกัดระยะเวลา สามารถสมาทานได้เต็มที่ เท่าที่ต้องการ จะสมาทานนานตลอดชีวิตก็ได้ พระภิกษุในสมัยพุทธกาล มักนิยมอยู่ธุดงค์กัน และสามารถปฏิบัติได้อย่างดีเยี่ยม โดยก่อนที่จะออกเดินธุดงค์ไปในสถานที่อื่น พระธุดงค์ทั้งหลายจะไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อขอเรียนกรรมฐาน จากนั้นจึงกราบลาออกเดินธุดงค์ โดยยึดการปฏิบัติธุดงค์ข้อใดข้อหนึ่งอย่างเคร่งครัด ทำให้พระภิกษุในสมัยนั้น บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์มากมายนับไม่ถ้วน อย่างไรก็ตาม การอยู่ธุดงค์ไม่ได้จำกัดเฉพาะพระภิกษุ แม้ฆราวาสก็อยู่ธุดงค์ได้ โดยเลือกปฏิบัติได้ตามความเหมาะสม การมาบวชอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนของพวกเราทุกคนนั้น นอกจากจะได้บุญมหาศาลจากการสวดมนต์ ฟังธรรม นั่งสมาธิ รักษาศีลแปดแล้ว ยังได้บุญใหญ่จากการรักษาธุดงควัตรข้อที่ สิบสอง อีกด้วย คืออยู่ในที่พักที่เจ้าหน้าที่จัดให้ โดยไม่เลือก ซึ่งกล่าวเป็นภาษาบาลีว่า ยัตถาสันถติกังคะ อานิสงส์ของการอยู่ธุดงค์จะทำให้เราเข้าถึงธรรมได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติสะดวก บรรลุธรรมได้เร็วไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน การอยู่ธุดงค์ยังถือว่าเป็นการอยู่ของผู้ประเสริฐ อยู่อย่างพรหมในพรหมโลก เป็นการบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี ทำให้คุณธรรมต่างๆในตัวงอกงามพัฒนาได้ง่าย ทำให้มีสติอยู่กับตัวตลอดเวลา จิตใจเป็นอิสระ ปลอดจากเครื่องพันธนาการ ไม่ติดในสุขภายนอก ได้แก่ คน สัตว์ สิ่งของ อันเป็นเครื่องยึดถือหน่วงเหนี่ยว และที่สำคัญ จิตจะรวมเป็นสมาธิได้เร็วขึ้น ซึ่งจะเป็นฐานรองรับการเข้าถึงธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งจากภายในอีกด้วย นอกจากนี้ การอยู่ธุดงค์ยังเป็นการบำเพ็ญตบะที่ยิ่งยวดกว่าการประพฤติธรรมโดยทั่วไป เช่น การรักษาศีลแปด หรืออุโบสถศีล ผู้ที่ปรารถนาความสงบของใจ ปรารถนาจะปฏิวัติอุปนิสัยที่ไม่ดีต่างๆ ที่แก้ไขได้ยาก หรือปรารถนาจะขจัดกิเลสให้หลุดร่อนออกจากใจ จึงหมั่นให้โอกาสตัวเองไปอยู่ธุดงค์เสมอๆ ขออนุโมทนาบุญกับบุญใหญ่ของอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนทุกท่าน ที่สละเวลามาบวชกาย บวชใจ ด้วยการสวดมนต์ ฟังธรรม นั่งสมาธิ รักษาศีลแปด และอยู่ธุดงค์ในครั้งนี้